สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในช่วงของเย็นนี้นะคะ พบกันเช่นเคยกับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีปิดโครงการสรุปและนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาระบบการช่วยเหลือและส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเด็กบนท้องถนน Children in Street ในเขตกรุงเทพมหานคร และมอบโล่เกียรติคุณให้กับภาคีเครือข่ายค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าจากสถิติล่าสุดที่เด็กตกหล่นในระบบการศึกษาอีกจำนวน 100,000 คน อีกทั้งมีเด็กบนท้องถนนประมาณ 30,000 คนที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งเด็กข้างถนนกว่าจะสามารถเชื่อใจใครได้เป็นเรื่องที่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นครูกศน.ครูอาสาต่างๆ ครูข้างถนนและองค์กรต่างๆ จะต้องร่วมกันทำให้เด็กเกิดความเชื่อมั่น ไว้ใจบุคลากร ถ้าหากกลุ่มเด็กบนท้องถนน เด็กเปราะบาง และเด็กด้อยโอกาสได้รับความช่วยเหลือ ให้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาและโอกาสด้านอื่นๆ จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ทั้งนี้กศน.มีนโยบายให้ความมั่นคงกับครูข้างถนนที่มีประมาณกว่า 30 คนทั่วประเทศ โดยจะให้ครูเหล่านั้นได้รับการประเมินเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งพนักงานราชการ จะได้มีความมั่นคงในอาชีพต่อไปค่ะ
ต้องบอกว่า ไม่สามารถที่จะทำงานโดยองค์กรหนึ่งองค์กรใดได้ ก็เป็นการร่วมกัน ในหลาย ๆ องค์กร ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองก็ เรามี ครูกศน.นะคะที่ทำงานร่วมอยู่ในเขตของกทม.กับองค์กรต่างๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณองค์กรที่เข้มแข็งหลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ มูลนิธิ แล้วก็ได้ทำงานวิจัยแล้วก็สรุปงานวิจัยต้องถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง คือมันก็จะเป็นวิธีการจัดระบบช่วยเหลืออย่างเป็นมิติที่เกิดการค้นคว้าวิจัยและก็ลงเก็บประเด็นปัญหา แล้วก็ได้รูปแบบที่เหมาะสม ในส่วนของกศน.เองตอนนี้ก็ได้มีนโยบายที่ ให้ความมั่นคงกับครูเร่ร่อนที่มีประมาณ 30 กว่าคนทั่วประเทศ ซึ่งรอระยะเวลาอย่างนี้มานานแล้วนะคะ ก็ได้มอบให้กับท่านเลขาธิการกศน.แล้วก็รับนโยบายเรื่องนี้ไปขับเคลื่อน ท่านเลขาเองก็ขับเคลื่อน โดยได้เชิญ ผู้เชี่ยวชาญมีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปหารือถึง การความจำเป็นเหมาะสมและก็มีผลงานวิจัยที่จะ support ในเรื่องของความสำคัญซึ่งต้องบอกว่า มันจะต้องเป็นเรื่องของการที่จะต้องทำให้เกิดศรัทธาให้ได้ซึ่งหมายความว่าน้องๆเด็ก เร่ร่อนเด็กข้างถนนเนี่ยกว่าเขาจะสามารถที่จะเชื่อใจใครได้มันเป็นเรื่องที่ลำบากเพราะฉะนั้น ครูกศน.และครูอาสาต่างๆครูข้างถนนและองค์กรต่างๆเราจะร่วมกันทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจบุคลากรอย่างพวกเราและขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่า ต้องมีหน่วยงานอื่นที่จะส่งเสริมในเรื่องของ งบประมาณแล้วมาเติมเต็มในส่วนที่จะขับเคลื่อนซึ่งเราจะใช้ การวิจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยไปขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมค่ะ